Yeah ผมมีบางสิ่งที่อยู่ในใจอยากจะพูด Yeah บอกเธอฟังผมไม่รู้ว่าเธอจะได้ยินไหม แค่จะให้เธอได้ยิน Yeah
ไม้มันโง่ปะวะ
และเธอจะเหงามันกันบ้างไหม
หรือกูมันโง่วะ
วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร
เฮ้ย
ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้
ไอ้เหี้ยมันจะฆ่าไม่ได้
เฮ้ย
ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน
แม่ ไม่เยอะนะ ไปดิ
Yeah กูนั่งคุยอยู่กับ
หมุนจังเลยเฮ้ยเฮียหมุนมากนะมึงอ่ะฮะไอ้เฮีย
my homie ผมทะยานสีสันน่ารักเสมอกับ pony
พอมึง
นี่มา
pour some drink แล้วกูนั่ง
ชอบหมุนเหรอ
sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงา
เหี้ยพอมึงเป็นเบ้ามึง
ดี
หมุน
แล้วนะ
อ่ะ
สัตว์
I'm feeling lonely และผมขอโทษที่จำเป็นจะต้องทิ้งเธออยู่
หมุนไหนเหี้ย เอ้าตายตอนไหนวะ
ชอบหมุนนะเหรอ
คนเดียวขอโทษที่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังแล้วไม่หันกลับไปเหลียว
มาดิครับมาดิเหี้ย
เรื่องนี้มันมีแค่ผมกับเธอเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว
โอเยโอเย
เธอไปพูดกับไอ้หมอนั่นได้ไงว่าพวกผมนั้นไม่เฟี้ยว
มาเออ
หรือว่าเธอกลัวเสื้อผ้าชุดใหม่ของเธอนั้นมันจะเปื้อน กลัวอนาคตที่เธอวางไว้นะกลัวว่ามันจะเคลื่อน เธอไม่หันมาสนใจเด็กสลัมเธอหายกันไปเป็นเดือน เธอบอกข้างถนนมันอันตรายเธออยากเข้าไปในเมือง และเธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหม วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร
เล่นเลย ไปดิไป
ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้
โอ้ยเหี้ยแม่งมาดิสัตว์เรียง
ว่าผมยังอยู่ตรงนี้และไม่เคยหนีไปไหน
มาดิกูให้เรียงมาดิกู โมพี่
กูนั่งคุยอยู่กับ my homie ผมจะยาสีสันน่ารักเสมอกับ pony
เอ อ อะดิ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  2 70อะมาดิ
Pour some drink แล้วกูนั่ง sip อยู่กับ my brody หัวใจกูโคตรจะเหงาแล้วนะ
ที่กูเล่น
I'm feeling lonely ยาที่กูเพิ่งชงลงไปในแก้วมันโคตรจะขม
นี่
พวกผมโคตรจะงงว่าเธอก็ไม่ใช่นมแต่โคตรจะหวานก็แบบว่าถ้ากินกาแฟเธอไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาล
โอ้ ยเยอะเลยพี่ไอ้เหี้ยเพียบ โอ้
ไม่ว่าจะกุชชี่ลุยวีพวกผมก็มีแต่เธอต้องการ แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่พวกผมไม่สามารถจะให้ มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่ของที่ผมสามารถจะให้ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับทองไม่เกี่ยวกับเงินที่ใช้
ไหนวะอยู่ไหนกันวะน่ะ
นั่นก็คือหัวใจขออนุญาตให้ผมเอาเก็บมันไว้
อ๋อ
เพราะผมไม่สามารถที่จะให้ กับผู้หญิงที่คิดว่าผมไม่ใช่ เธอไม่อยากลำบากอยู่ข้างถนนใช่ไหม
ลงมานี่มาไอ้สัส
ไอเรื่องนั้นพวกผมก็เข้าใจ
มึงลงมานี่มา สัตว์ตายแม่มึงเอ้าทำไมกูปั๊มยาไม่ได้อ่ะ
ผมไม่ใช่ผู้ชายที่เธอนั้นใฝ่งั้นเธอก็ไปเถอะ โลกใบใหม่ที่เธอต้องการ
รั่วเลย
ช้าแล้วปะ
จะไปมันอยู่ไม่ไกลเหอะบทผู้ร้ายให้เธอนั้นทิ้งมันไว้และเธอก็ไปเถอะ
เฮียปั๊มยาไม่ลง
อันธพาลที่เธอนั้นทิ้งกันไว้
เฮียเลยเนี่ย
เอาหวยไม่โดนหวยไม่ได้ไงวะ
ก็มีหัวใจเหอะ และเธอจะเหงามันกันบ้างไหม
ผมไม่เข้าใจเลย
วันที่ข้างกายเธอไม่มีใคร
รีบไปหรอก
อ่ะ
ผมแค่อยากบอกให้รู้เอาไว้
พี่ผมโดนสองตัว
โอ้โอ้โอ้เด้งเด้งไม่พักเลยโอ้โอ้ยเฮีย
ทำพี่ โดนเนิน
เวียนหัววะ
โอ้โห
มันแก้สคริปต์ไม่ได้เหรอวะเฮียจะอ้วก
เอาไอ้เหี้ยอุ้มไม่ขึ้นหวย
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย ทำไมอะ
พี่หนัก ไงพี่
โอ้กูหงิดว่ะเจ็ดแม่
เฮ้ย ที่ร้อยไปไหนเหี้ย
ไม่โดนไม่โดนอย่างเฮียเลยไอ้สัส
เฮ้ย
พ่อมึงอะต้องเสือกกู เสือกกูจะถูกต้อง กู